คุณผู้ชมครับ สรุปมันก็รู้อยู่ดีว่ามันไม่ใช่หน้าแท้ๆของผม คลิปด่วนแบไต๋วันนี้ขอชวนคุยเรื่องราวของการ update iOS สิบสามจุดห้า นะครับ วันนี้ทราบกันดีนะ Apple ประกาศแล้วนี่ Apple Incorporated ปล่อยอัปเดตนะครับ iOS สิบสามจุดห้า ก็แน่นอนแหละ ipad os ก็ได้ด้วย ผมเอง iPhone สิบเอ็ด Pro Max ก็อัปเดตเรียบร้อยเพื่อไม่ให้คุณผู้ชมเสียเวลาไปมาก จะบอกว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเรื่องราวหลักๆเลยก็เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นี่แหละ เอาเป็นว่าถ้าเป็นการร่วมมือนะครับระหว่าง Apple กับ Google ก็เป็นการอัปเดตในเรื่องของสิ่งที่เขาใช้คำว่า Exposure Notification เอ พี ไอ ถือว่าน่าสนใจก็คือต่อไป iOS และ Android ด้วยนะครับ จะทำงานร่วมกับแอปในการแจ้งเตือนเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ในแต่ละประเทศได้ดีขึ้น ก็น่าจะเป็นการเปิด เอ พี ไอ หรือเปิดการเชื่อมต่อให้โปรแกรมเมอร์เนี่ยสามารถจะเขียนใช้ความสามารถเอาไปแจ้งเตือนผู้คนได้ดีกว่าเดิม คนติดเชื้ออยู่ไหนกลุ่มไหนเป็นยังไงเสียชีวิตหรือติดเชื้อหรืออะไรยังไงก็ถือว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีขึ้น ไทยชนะตอนนี้เรามีแล้วใช่ไหมเรารู้ว่าร้านที่เรากำลังจะไปเนี่ยมีคนอยู่เท่าไหร่ก็เช็คได้น่าจะคล้ายๆกันคุณผู้ชมครับ สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับหน้ากากที่น่าจะเป็นสิ่งที่เราอยู่ผูกพันกับมันไปอีกนานใส่เลยแล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหน้ากากเนี่ยทำให้เราปลดล็อกเครื่องยากขึ้นถูกไหมเนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยพออยู่ข้างนอกยังไงก็ต้องมีหน้ากากอยู่ในท่านี้ จะด้วยยี่ห้อไหนก็ตาม มันก็ไม่ใช่หน้าเรา ฉะนั้นเวลาเราเปิด อันนี้ผมให้ดูนะครับ ผมอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะ เข้ามาดูเลยเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะครับ สิบสามจุดห้า นะครับ นี่จริงๆดูใน about ดีกว่า นี่ สิบสามจุดห้า ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปิดและลองดูเลยนะว่าเป็นยังไง เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเขาใช้คำนี้ The unlock process has been simplified for device with Face I D when user are wearing a face mask แปลว่าอัปเดตนี้จะทำให้คุณปลดล็อกได้ง่ายขึ้นด้วย Face ID นะครับ แม้ว่าคุณใส่หน้ากากอยู่ อ่ะ ลองดูนะ ผมเปิดนะ ปึ๊บ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เปิดที ปึ๊บ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามจะอัดจอด้วย เอางี้ เอาใหม่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ คือมันไม่ได้ทำให้เราผ่านได้ด้วยหน้ากาก แต่มันทำให้การเด้ง Passcode มาเร็วขึ้น มันเห็นเราเป็นหน้ากากปุ๊บ มันไม่ทำการพยายามสแกนเลย มันตัดเข้าโหมดใส่ Passcode เลย เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะสแกนหน้าใหม่ เอาหน้ากากเราเข้าไปด้วย อ่า reset นะ ผมขอ reset นะ และผมขอเอาใหม่นะ Set up Face ID ผมขอเอาใหม่เลย อ่ะ มาดูใกล้ๆกันครับ ปุ๊บ โอเค ดูนะ อ่า ปุ๊บ ถ่ายหน้าอย่างนี้นะ Remove anything that may covering your face อ๋อ คุณผู้ชมครับ สรุปมันก็รู้อยู่ดีว่ามันไม่ใช่หน้าแท้ๆของผม การอัปเดตรอบนี้จึงเป็นการอัปเดตให้ผู้ที่ enroll หน้า ปกติเรา enroll หน้าของเราเนี่ย เราต้องหมุนอย่างนี้นะ อันนี้เป็นหน้าตาปกติที่เราที่เราทำไว้แล้วอ่าอันนี้เดี๋ยวเขาให้ทำใหม่ คุณไม่สามารถใส่หน้ากากเพื่อทำได้อยู่ดีนะครับ ถึงแม้จะมีเทคนิคก่อนหน้านี้ให้ผ่าครึ่งหน้าใช่ไหมแต่ตัวระบบมันรู้ ฉะนั้นมันก็ไม่ใช่การที่จะใส่หน้ากากและสแกนผ่านได้เลยนะเนี่ยผ่านละอันนี้ผ่านแล้วใช่ไหมเพราะเราต้องไถทีนึงใช่ไหมแต่การสแกนแล้วผ่านได้เลยเนี่ย มันจะรู้ว่าเป็นหน้ากาก แล้วมันจะเข้าโหมด Passcode เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา cancel นี่เปิดปุ๊บเห็นไหม พอมันรู้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมสไวป์ปุ๊บ Passcode ขึ้นเลย อันนี้ก็จะเป็นมุมที่ลดความงงงวย เพราะว่าตอนนี้กล้อง ทรี ดี Camera รู้แล้วว่าเราใส่หน้ากากอยู่ ก็ไม่ต้องเสียเวลา นี่คือข้อใหญ่ใจความที่เกิดขึ้นจาก iOS สิบสามจุดห้า นะครับ เรื่องการปลดล็อกที่รู้ว่าเป็นหน้ากาก แล้วจะได้ไม่ต้องให้เครื่องงงและเสียเวลาครับ คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ